ขอเสียงกรี๊ดด้วยนะครับ
ว่า
Yinwar วู้ วู้ อุ้ยอยู่ดีๆอยู่ดีๆก็มีหมอกลงซะอย่างนั้นแสดงว่าตอนนี้เข้าหน้าหนาวแล้วนะฮะ
ครับ
ตอนแรกคิดว่าเข้าหน้าหนาวนะครับพอมามองสองอ้าวมีน่ารักด้วยนะ
เอ้ย
เราเริ่มเลยไหม <laughs> เราเริ่มตอนนี้เลยไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันด้วยนะครับในช่วงนี้แม่ เริ่มต้นหนึ่งบทเพลงน่ารักสดใสมากๆนะฮะ เอาล่ะทุกคนหล่อไหมหล่อไหม น่ารักไหม น่ารักมากเลยอ่ะโอ้ ดีมากจริงๆเอาล่ะเดี๋ยวก่อนอื่นให้หยินแล้วก็วอได้ทักทายนะครับแล้วก็สวัสดีสำหรับเหล่าหมูยอทุกๆคนที่อยู่ณที่นี้ก่อนฮะเชิญเลยครับ
ครับก็สวโอ้ย
<laughs> มัน
ก็
มันห่างหายบรรยากาศแบบนี้ไปนานเออตื่นเต้นเล็กน้อย
ก็สวัสดีทุกคนนะครับก็ได้เจอกันอีกครั้งแล้วนะครับสวัสดีครับ
อากรี๊ดให้วอหน่อยแล้ว อ่ะหยินบ้างหยินบ้างเชิญฮะ
ครับผมก็สวัสดีผู้ชมที่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เขาก็อยู่อยู่แล้วครับผม
<laughs>
สวัสดีทุกคนตรงนี้แล้วก็ผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับวันนี้มีคำคำหนึ่งที่อยากจะบอกนะครับก็คือคำว่าสัญญาครับ
เฮ้ย
อืม
สำหรับใครที่อยู่ที่นี่ยังจำคำสัญญาได้ขอเสียงกรี๊ดหน่อยครับ
เฮ้ย
คุณคุณมีสัญญาอะไรกับพวกเขาด้วยใช่ไหม
เราจะมาสร้างประวัติศาสตร์กันไหมครับหรือว่าจะไม่ทำ
เอาไหมสร้างประวัติศาสตร์ไปด้วยกันไหม
ไหนไหนใครจะสร้างประวัติศาสตร์บ้างครับชูมือหน่อยครับ
อ่ะ
เอาแล้
คุณพูดแล้วนะ
ว
คุณพูดแล้วนะคุณต้องรับผิดชอบด้วยนะ <laughs> คุณได้เอ่ยไปแล้วนะว่าเราจะทำประวัติศาสตร์ร่วมกันนะฮะอ่ะ Yinwar ครับวันนี้คือนอกจากที่ทุกคนเหล่าหมูยอที่อยู่ใน The Mall Live Store THAPRA นะครับก็มีทาง Facebook Live ด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราทักทายทาง Facebook Live นิดนึงครับทีมหน้าจอทีมหน้าจอ
ครับสวัสดีทุกคนนะครับ
เน่
สวัสดีครับ
อ่ะทุกคนส่งเสียงกรี๊ดหน่อย โอเคนะครับย้ำกันอีกครั้งนะฮะสำหรับการจัดงานของเราในครั้งนี้นะครับภายใต้มาตรการป้องกันโรคตามข้อกำหนดนะครับแน่นอนครับว่าเราต้องขอความร่วมมือกับทุกคนในเรื่องการสวมแมสตลอดการร่วมงานนะครับแล้วก็เว้นระยะห่างกันด้วยอันนี้สำคัญมากๆนะฝากทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ศิลปินนะครับแขกรับเชิญหรือว่าจะเป็นคณะผู้จัดงานทั้งหมดก็ต้องมีการตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้างานทุกคนสองท่านนี้ก็ตรวจเรียบร้อยนะครับแล้วก็ผลเป็นลบทั้งหมดนะฮะนอกจากนี้นะครับ ในส่วนของการรับวัคซีนก็ครบสองเข็มด้วย เช่นเดียวกับ Yinwar ด้วยเนาะโอเคนะครับเอาล่ะอย่าลืมสวมแมสนะ คนสวมแมสมีทั่วไปนะฮะแต่คนใส่ใจหมูยอ Yinwar เท่านั้นนะ
อ่ะเป็นไปได้ได้ครับได้
ได้ไหม จดมาเลยจดมาเลยนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเป็นไงบ้างฮะสำหรับอีเวนต์นี้ถือว่าเป็นอีเวนต์แรกๆหลังจากห่างหายมันนานมากนะ
โอ้โห ใน ครับน่าจะเกือบปีแล้วมั้งใช่ไหม
อ๋อ
เกือบปีแล้วครับ
อ๋อ อะไรนะครับ หนึ่งปีอะไรหรอ
หนึ่งปีแล้วเหรอ
อะไรอะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อนลูกใจเย็นก่อน ยัง
พร้อมแล้วเหรอครับถ้าพร้อมแล้วเอาเลยป่ะ
ฮะ อ้าว นี่คนนี้ก็ออกออกตัวแรงมากนะออกตัวแรงมากเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวพูดถึงความรู้สึกนิดนึงฮะหลังจากที่ไม่ได้เจอเจอกับเหล่าหมูยอแบบนี้บรรยากาศแบบนี้ความรู้สึกครั้งนี้เป็นไงบ้างครับ
โหมันมันเริ่มเริ่มหนึ่งใหม่ <laughs> มันก็มีตื่นเต้นนะครับที่แบบเราไม่ได้มาเจอกับผู้คนเยอะขนาดนี้มานั่นแหละหนึ่งปีแล้วครับ
อืม หนึ่งปีเต็มๆแล้วเนาะ
ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้เจอทุกคนอีกครั้งนะฮะ
อ่า ครับผมทุกคนคิดถึงไหมฮะ
ครับผม
ที่สุดนี่จะบอกว่าคนแรกที่มานะพี่อาร์ตมีถามไปว่าใครมากี่โมงรู้ไหม สี่ทุ่มของเมื่อวาน ใช่ไหมใช่ไหมสี่ทุ่มใช่ไหม
โอ้ ไหนครับ
หน้าตาหนูเลยครับสี่ทุ่มของเมื่อวานครับ
ไหน
ยังสงสัยอยู่ว่านอนอยู่ตรงไหน นอนรอหยินวออยู่ที่ไหนนะฮะเอออ่ะหยินครับรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ครับผมว่าไม่ ไม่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 นะ
เขามืออาชีพ
ทำไมอ่ะคุณไม่ตื่นเต้นเหรอคุณมาเจอหมูยอแบบนี้แบบแบบโอ้ไม่ค่อยตื่นเต้นเลยนะฮะ
จริงๆแล้ว จริง คือจริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกตอนนี้
<laughs>
รู้สึกชินกับบรรยากาศแบบนี้อยู่แล้ว
อืม
หลอกหลอกตื่นเต้นตื่นเต้นก็แบบว่ามีความสุขเมื่อกี้ขึ้นมาก็คือแบบสั่นเลยนะ
อ่าก็ก็ถึงขั้นจำเนื้อไม่ได้ฮะ
แบบว่าต้อง ต้องต้องแหกปากก่อนถึงแบบว่าเอาวะมามา
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เนาะแต่มันเป็นบรรยากาศที่ทั้งคู่ก็คิดถึงแฟนคลับคิดถึงหมูยอแล้วก็คิดถึงทุกๆคนเนาะเอาล่ะนะครับพูดถึง มันการห่างหายเนี่ยมันทำให้เราแบบได้ทำอะไรใหม่ๆเหมือนกันใช่ไหมเออนะฮะอยากรู้ว่าในช่วงที่สถานการณ์โควิดระบาดนะครับสองคนได้ทำอะไรบ้างมีโปรเจกต์ใหม่ๆหรือว่ามีทำอะไรบ้างฮะในช่วงนั้นเล่าให้เราฟังนิดนึง ที่ผ่านมา นี่คือทำเยอะเลยใช่ไหมนึกกันอยู่
นึกอยู่ครับทำอะไรบ้าง
<laughs> มีไลฟ์มีอะไรทำเสื้อหรือทำโปรเจกต์อะไรกันบ้างฮะเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
ก็อย่างเสื้อเนี่ยก็เศร้านิดนึง
ทำไมอ่ะทำไมต้องเศร้าอ่ะยิน
วาดวาดรูปก็เศร้าเหมือนกัน <laughs> วาดรูปก็เศร้าเหมือนกัน
<laughs>
โอ้ย
จริงเหรอ ไม่เศร้าเนาะไม่เศร้าเนาะ มันยังไงมันยังไง
คือก็มีทำเสื้อนั่นแหละก็ทำไปตั้งแต่ปีที่แล้วครับแต่ก็ตกลงปรงใจกันว่าพอดีกว่าอานนท์
หรอ
ให้มันเป็นตำนานไป
ให้มันให้มันหยุดอยู่ที่ตำนานตรงนั้น
<laughs> เดี๋ยวไม่มีเรื่องเล่าให้เป็นตำนานไป
ใช่ครับผม
ตำนาน
เหรอตอนนี้ก็คือคือคือไม่ได้ทำต่อแล้วหรือไงครับ
ใช่ครับคือไม่หยุดแล้ว
อืมคืองานเริ่มกลับมาด้วยใช่ไหมเวลาน้อยลงหรือเปล่าฮะ
ครับ
ครับผม <laughs> โอเค นะฮะแล้วมีอะไรอีกฮะมีเห็นว่าอย่างอย่างอย่างหยินก็ทำทำช่อง
อ่า
ช่อง
ช่อง
ครับผมใช่ฮะ
ช่องนนทรีย์ไหม
อ่ะอ่ะโอ้โห
เงียบเลยเงียบเลย
ช่องนนทรีพอได้ไหม
เอาไม่ได้เหรอโอ้โหเศร้าเลยเอาใหม่ได้ไหมคัด
อ่ะได้ได้ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ทำช่อง
ช่องนนทรีย์ครับ
ครับผม
เล่น
นี่คือเป็นการแสดงถึงความพยายามและความตั้งใจที่ดี
ครับผม
เป็นไรครับ
ครับ โอเคไหมวอ
ใช่ผมก็ทำช่องครับเป็นเป็นล็อตช่องครับ
ครับ คนหนึ่งช่องนนทรีคนหนึ่งลอดช่อง
เนี่ย ช่องนนทรีผมฮากว่าอีก เศร้าเลย
<laughs>
เศร้าเลยนะ
ถือว่าได้ทั้งคู่ถือว่าได้ทั้งคู่พูดพูดถึงหน่อยฮะช่องของหยินเป็นยังไงบ้างหยินหยางใช่ไหม
อ๋อนี่ระบุให้ด้วยใช่ไหม
นี่แหละ
โอเค
<laughs> ระบุให้เลย
ครับผม
ครับมันเริ่มได้ยังไงอะช่องเนี้ยครับเกิดจากอะไรครับ
ใช่ ก็เกิดจากว่างครับ
อืม
แล้วก็แบบว่า ฮะ
ฮะ
อ๋อที่พูดมาก็มีเหตุผลนะครับตรงนั้นอะ
อืม
แต่ผมไม่ได้ยินนะพูดว่าอะไรนะ
<laughs> อะไรอะผมไม่ได้ยินอะเขาเขาบอกว่าอะไรนะ
อ่ะ ผมก็ไม่ได้ยินแต่ผมก็กวนไปงั้นสงสัยจะเข้าทางด้วยแหละ
<laughs> อ่ะมันมันเกิดจากอะไรเกิดจากอะไรฮะ
มันก็เกิดจากความว่างแล้วก็เออได้ทำด้วยลองอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งก็ก็ก็ใหม่อยู่ตรงข้ามกับผมเยอะอยู่ครับ
อ๋อเหรอ
อยากอยากอยากให้ติดตามครับ
อ๋อตอนตอนนี้กี่ อี พี แล้วฮะ สี่
สี่สี่
สี่ <laughs> โอเคโอเคสี่
อี พีแล้วฮะสี่
อันนี้คุณทำจริงใช่ไหมเนี่ยนี่ช่องคุณใช่ไหมสี่ อี พี แล้ว
ผมถ่ายไว้แปดร้อยกว่า อี พี แล้วจำไม่ค่อยได้หรอก
อ๋อโอ้โห นะคือ
น้ำตาไหลเลยนะครับ
น้ำตาไหลเลยซาบซึ้งมากแปดร้อยกว่า อี พี นะฮะก็มีมีวอลเป็นแขกรับเชิญประมาณเจ็ดร้อยกว่า อี พี นะฮะ คือเอาจริงๆก็เหมือนเป็นช่องที่ทำด้วยกันน่ะ
ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเลย ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย อ่ะ
เออนะฮะอ่ะโอเคนะครับแล้วแล้ววอลล่ะครับวอลนี่ทำอะไรบ้างครับในช่วงโควิดที่ผ่านมา
ก็ ก็ได้
นอกจากคิดถึงหยินนะครับ
อืม shipper ไปเนี่ย
<laughs> นิดนึง
โอ้ยผมก็มี อ่ามีเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยของผม
อ
แล้วก็วาดรูปเล่นแล้วก็ออกแบบอะไรต่างๆนานาครับ
ืม ครับผม
ในช่วงว่างครับ
เนาะมีเวลาว่างพอดีเนาะก็ได้ทำในสิ่งที่เราก็
ใช่ครับ
ชอบทำอยู่แล้ว
ครับผม
อ่าแล้วแล้วช่องเมื่อสักครู่นี้ที่พูดถึงนะฮะช่อง
ลอดช่องอะไรเหรอครับ
<laughs> ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย อะครับ
อ๋อ มันรายการที่เป็นตำนานเหมือนกัน
อีกแล้วเหรอนี่คือตำนานอีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่มันมันจบไปซีซั่นแรกแล้วครับ เดี๋ยวน่าจะมีต่อซีซั่นสอง
อืม
คุณสนใจเทคโอเวอร์ไปช่องคุณไหมนะ
ไม่มันอยู่ช่องผมอยู่แล้วตอนนี้
โอ้มันอ๋อโอเค
ฝากติดตาม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย ด้วยนะครับยังอยู่ช่องอนันต์หว่อง
อ๋อ
เป็นรายการที่ทำด้วยกันนะ
โอเค เนาะแต่แต่เดี๋ยวมีเนาะมีซีซั่นต่อไปเนาะ
แล้วผมก็พูดมั่วๆไปงั้น
<laughs> น่าจะมีแหละหลายคนอยากดูเนาะเดี๋ยวรอติดตามรอติดตามกันนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นช่วงโควิดที่ผ่านมาทั้งสองคนก็มีเวลาได้ทำอะไรที่ที่ที่ชอบด้วยแล้วก็ที่แตกต่างหรือว่าได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยเนาะโอเคนะครับอ่ะทีนี้คืออันเนี้ยนะครับพี่อาร์ตได้
อ๋อ ได้เลยครับ
ได้สังเกตว่าเราสองคนเนี่ยหลังจากที่ไม่ได้เห็นกันมานานมากนะตามงานอีเวนต์เนาะแต่ว่าตอนนี้อย่างหยินเนี่ย ดูลุคเนี่ยมีความเปลี่ยนไปนะเออคุณดูแบบว่าตัวหนาขึ้นดูแบบมีกล้ามเนื้อ
อืม คุณคุณดูตะโกนอ่ะ
อันเนี้ย
อ่ะ
คุณคุณดูตะโกนมากเลยตอนนี้
เออ
คือสีชุดผมตะโกนว่า
ตะโกนมาก
The Mall
<laughs> ทำไมฮะคุณ
ลุกดูตะโกนมาก
คุณทำอะไรกับร่างกายของคุณ
ก็ออกกำลังกายเพิ่มครับนิดหน่อยนิดนิดหน่อย
อืมมีสาเหตุไหมเพราะอะไรครับ
นิดนิดหน่อยหน่อย
โอ้โห นี่คือท่าออกกำลังกายของคุณเลยฮะ
ใช่
ครับทำไมอ่ะทำไมช่วงนี้มาออกกำลังกายเยอะเป็นพิเศษครับเพราะว่าอะไรครับ
ไม่ก็เพราะว่าเราจะถ่ายซีรีส์
อ๋อมันก็ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมเพราะอาจบางฉากอาจจะต้องมีการอุ้มหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่าฮะ
ใช่ใช่ คือ
ใช่ไหม
คือ คือใจคอ
ไอ้อันนี้อันนี้ก็ถามด้วยความสงสัย
ไม่ผมไม่ได้ห่วงจุดนั้นหรอกผมห่วงการเปรียบเทียบระหว่างเขากับผม
<laughs> มันมันมีสาเหตุมาก่อนหน้านี้ใช่ไหม
คือผมพยายามแทบตายก็ยังไม่ได้แขนเขาข้างหนึ่ง
จริงเหรอ
ใช่แล้วก็คือช่วงที่มันโควิดผมก็แบบเล่นหนักแบบหนักมากๆเลยแล้วทีนี้เราแบบไม่ได้
อืม
save หลัง
อ๋อ
แล้วแบบหลังมันเดาะไปเลยก็เลยก็เลยเล่นหนักไม่ได้อีกแล้วตอนนี้มันแบบต้องให้มันฮิวนิดนึงก็ก็เลยสุดท้ายก็แพ้เขาอยู่ดีครับ
ครับ อ๋อ สุดท้ายก็ยังแพ้ก็อยู่ดี ถึงร่างกายคุณจะแพ้วอแต่คุณชนะใจวอนะ หืม แบบนี้ก็ได้เหรอ <laughs> อ่านะแสดงว่าช่วงนั้นก็คือเล่นหนักพอสมควร
ใช่ครับ
เนาะแบบมีคนทักไหมเฮ้ยลุคเราดูเปลี่ยนไปมีคนทักเลยไหม
เออเปลี่ยนไปครับ
เปลี่ยนไหม เห็นไหมมีคนทักนะทุกคนดูออก
งั้นก็มีละแต่อ่าเขาชื่นใจหน่อย
คือ คือถ้าเปลี่ยนลุคจะมีคนทักไงแต่อย่าเปลี่ยนรักนะเดี๋ยวจะมีคนทุกข์ ได้ไหมได้ไหมดีไหมดีไหมดีเนาะ <laughs> โอเควอไม่พูดหน่อยเหรอฮะเขาเปลี่ยนลุคเอ้ยผิดด้าน
ผิดด้านผิดด้าน
เนี่ยเห็นไหมดีนะเห็นพอดีเออพอเขาแบบเริ่มไปออกกำลังกายเนี่ยเรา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 คุยกับเขายังไงบ้างหรือว่าได้ทักเขาไหมเอ้ย
ฮะ โอ้ยเปลี่ยนไปอยู่ครับตอนเขาเดินเขาจะ
โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ เหมือนเหมือนคนเหล็กเลยไหม <laughs> แบบนั้นเลยใช่ไหม
คนเหล็กคนเหล็ก
แล้วเขา ครับแล้วยังไงนะแล้วไงนะแล้วแล้ว
ใช่ใช่ครับ โอ้ยเขาเปลี่ยนไปเยอะแต่ก่อนแบบ เขาตัวหนาขึ้นเยอะเลย
อ่า
ตัวหนาขึ้นเยอะเลยเหมือนเหมือนเหมือนซื้ออกไก่มาแล้วก็เย็บใส่ตัว
อย่างนั้นเลยใช่ไหมดีไหมดีไหมเขาเขาแบบตัวหนาขึ้นอกหนาขึ้นนี่ดีไหมครับวอ
เออดีดีครับดี ดีครับ
ดีดีในมุมไหนดีในมุมไหนฮะ
ไม่ก็ดูแบบ
สุขภาพใช่ไหม
เออสุขภาพแข็ง
อ่
อ่
แรง
าเห็น
า
ครับ
ด้วยเนาะออกกำลังกายก็เพื่อสุขภาพ
เข้าใจได้ ครับผม
ครับ
ใช่ไหมฮะจะได้รักกันนานๆเนาะโอเค นะครับ
เอาอะไร
<laughs> อ่ะ ทีนี้นะครับพูดถึงอีกหนึ่งเรื่องตอนนี้เนี่ยกำลังถ่ายทำ กลรักรุ่นพี่เวอร์ชั่นเต็มอยู่อ่า นะครับเห็นบอกว่าโอ้โหนี่คือวันไหนถ้ามีการถ่ายทำนะเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นเลยใช่ไหม day หนึ่งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรแบบเนี้ยตลอดเลยนะเพราะว่าทุกคนก็รอดูซีรีส์เรื่องนี้อยู่ว่าจะเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เวอร์ชันที่เป็นมินิใช่ไหมฮะโอ้โห success มากๆแล้วก็ทุกคนแบบ happy สุดๆครั้งนี้ยังไงฮะ เย็นคุณจะทำให้วอเสียน้ำตาบ้างไหมหรือยังไงบ้าง มีไหมคุณพอจะ spoil อะไรสักเล็กน้อยได้ไหมฮะ
ที่นี่ตรวจอาวุธแล้วใช่ไหมฮะ
ตรวจแล้วฮะ
ตรวจแล้วนะ
ครับผม
ค่อยโล่งหน่อย
<laughs>
<laughs> ก็ไม่มันก็เป็นไปตามบท
อืม
บ้างอะไรบ้าง
ครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็ feel ๆนั้น
ประมาณนั้นประมาณนั้นไปรอติดตามเอาเองใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้อันนี้ก็สามตอนครึ่งเหมือนกันครับ
อ่าแต่ว่าแค่ถ่ายนาน
อ๋อใช่หรอ
ใช่ถ่ายถ่ายสามตอนครึ่งแล้วก็ไปลุ้นอีกปีหน้าอีกสามตอนครึ่ง
อย่างนี้เหรอฮะอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ใช่ไปจนถึงรุ่นปู่เลยครับ
อ๋อโอ้โหนี่เห็นไหมเขารักกันจนถึงแบบรุ่นปู่เลยนะ
อ๋อ
เนี่ยเหมือนเขาสัญญากันแล้วนะว่าเขาจะแบบรักกันแบบเนี้ยเขาจะเดินกันไปแบบเนี้ยจนถึงแบบรุ่นปู่เลยใช่ไหมฮะ
ครับครับ
<laughs> ครับก็ได้โอเคแล้ววอแล้ววอล่ะเป็นไงบ้างสำหรับการถ่ายทำเรื่องนี้
ต้องบอกว่า ก็กับข้าวกองอร่อยมากจริงๆแล้วก็ <laughs> อันนี้อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงครับแล้วก็
อ๋อเหรอ
มันมันรู้สึกว่ามันมันละเอียดขึ้นมันมันมันดูสนุกมากตอนตั้งแต่ผมอ่านบทแรกๆเลยต้อง
อืม ครับ
ผมคิดว่าทุกคนต้องชอบแน่นอนอะ
อ่านี่
หมายถึงชอบผมอะฮะ
เนี่ย เราก็ไม่เบาอ่ะเราก็ไม่เบาอ่ะ อ่ะแล้วอย่างอย่างที่ฉากที่ทุกคนพูดถึงนะที่แบบรอดูเลยฉากโซฟาอะไรเงี้ยครับ คือเอาจริงๆไหมตอนแรกอ่ะทีมงานบอกพี่อาร์ตมานะว่าพี่อาร์ตอย่าไปนั่งสตูสูงเลยเอาโซฟามาให้เขาเล่นบทนะให้ดูเลย
อ๋อ มี
<laughs> พูดเล่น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 ฮะ จะมีไหมจะมีให้ได้ดูไหมหรือยังไง
มันมันก็
ว่าแต่ฉากไหนครับ <laughs> ที่ว่า
<laughs> หรือยังไงอะต้องรื้อต้องรื้อมาแสดงให้ดูไหมฮะหรือยังไงดีจะได้จำได้
เอ้ย
ผมว่ารอดูดีกว่ามันแบบ
รอดูดีกว่าครับ
อ๋อ
หลักหลักรถสุด
โอเคงั้นรอชมนะรับรองว่าครั้งนี้คือจัดหนักแน่นอน
ครับ
อืมโอเค
หมายถึงว่าครับ
แล้วเราจะได้ชมประมาณเมื่อไหร่ฮะ อันนี้พอบอกได้ไหม
ๆอย่า
ยังอยู่ในช่วงการถ่ายทำใช่ไหม
อยู่ในช่วงการถ่ายทำครับ
ก็ก็ถ้าโควิดรอบหน้ามาก็ไม่รู้แล้วครับตอนนี้
<laughs> ไม่แล้วสิต้องไม่มีแล้วทุกคนต้องได้ชมทุกคนต้องได้ดู
ได้ครับได้
โอเคนะฮะเอาล่ะทีนี้นะครับถามถึงไลฟ์สไตล์ทั้งคู่นิดหนึ่งนะครับยินกับวอเคยมีโอกาสได้มาที่ ถ้าแต่ก่อนที่นี่จะเป็น The mall THAPRA นะแต่ว่าตอนนี้ปรับโฉมแล้วเป็น The mall ไลฟ์สโตร์ท่าพระอาถามถึงแต่ก่อนก่อนเคยเคยมาที่นี่ไหมฮะ
อืม
The mall THAPRA เคยมาไหม
ก็ ก็ต้องบอกว่า
ไม่เคยครับไม่เคย
ไม่เคย ไม่ไม่เคยไม่ไม่เคย
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่ไม่เคยแวะมาที่นี่
มาที่ THAPRA แต่ว่า
แล้วเคยไป The mall สาขาอื่นไหม
ใช่ใช่ครับเคยไปสาขาแบบพวกงามวงวานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่
งามวงวานล่าสุดที่ไปก็ตอนนั้นก็ก็ปรับโฉมเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเป็น The mall ไลฟ์สโตร์งามวงวานเป็นไงบ้างอ่าได้ได้ได้ดูบรรยากาศดู
ครับผม
ความตกแต่งต่างๆเป็นยังไงบ้างฮะของที่งามวงวาน
อืม
ว่ามันก็ทันสมัยขึ้นเนาะแล้วก็แบบดูน่าเดินขึ้นกว่าแบบห้างเมื่อยี่สิบปีที่แล้วอะไรเงี้ยมันก็แบบปรับโฉมให้ให้แบบน่าเดินขึ้น
ใช่ครับ
อ
ใช่คืรับผม
ม ครับผมอย่างอย่างถ้ามาอย่างมา The mall เนี่ยปกติจะมาทำอะไรฮะ
มาดูปลา
มาดูปลา
<laughs> ปลาช่อนอเมซอน
จริงเหรอ ที่ที่ที่ไหนที่
บางแคเลยนะ
ที่บางแค
<laughs> ไปดูตอนเด็กๆก็ไม่ไปดูประจำใช่
อ๋อเหรออ๋อเคยดูตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมครับแล้วอย่างโตขึ้นมานี่ไปดูกับใครครับ
ครับ อืม
เอ้าก็ถามดูพาคุณพ่อคุณแม่
อ่าครับอาจจะ
ใช่ไหมอ่า
อาจจะเป็นอย่างนั้นไปครับ
อาจจะเป็นอย่างนั้นเนาะ
ใช่อะ
โอเค ยินแล้วครับยินแล้วฮะ
อะไรนะฮะ
คุณเขาก็มาดูปลาคุณมาทำอะไรนะฮะ
ใช่ ก็ทั่วไปแบบร้อนนะตากแอร์
อย่าง
อะไรนะ
ฮะ
มาดูวอลเหรอ เขายืนอยู่ The mall แหละครับ
เขาอาจจะชวนมากินข้าวก็ได้
อ่า
อ่าใช่ไหมเพราะผมเคยถามหยินหยินบอกว่าไม่ชอบกินข้าวข้างทางชอบกินข้าวข้างเธอมากกว่า ดีไหม <laughs> ดีเนาะดีเนาะ <laughs> จะได้หายคิดถึงกันโอเคอ่ะเอาล่ะเดี๋ยววันนี้เรายังมีเรื่องพูดคุยกันอีกเยอะนะฮะแต่ว่าแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยทั้งสองคนต้องมีภารกิจแล้วก็เกมให้มาร่วมสนุกกันเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงนี้เราจะให้ทั้งสองคนได้มาเล่นเกมคุณพร้อมไหม คุณพร้อมไหมสองคน
ครับก็ครับได้
อ่ะพร้อมก็ได้ใช่ไหมครับปกติเดี๋ยวถามก่อนเวลาเล่นเกมเนี่ยใครเป็นคนชนะใครเป็นคนแพ้ฮะ
ครับผม
ใครอะ วอจะเป็นคน ชนะเหรอ แล้วหยินจะแพ้เหรอฮะ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้รอดูกันว่าใครจะเป็นคนชนะคนแพ้เพราะว่าคนแพ้เนี่ยจะต้องถูกทำโทษ
ได้ครับ
โอเคไหมฮะแล้วก็ครั้งนี้พิเศษด้วยเพราะว่าเราเป็นท่าพระท่าใหม่นะครับจะต้องมีการคิดท่าอะไรใหม่ๆด้วยยังไม่บอกแล้วกันว่าบททำโทษในครั้งนี้จะเป็นอะไรนะฮะเอาล่ะตอนนี้หมูยอครับพร้อมไหม
ครับ ได้ฮะ
Yinwar พร้อมไหม
พร้อมครับ พร้อมครับ
เอาโอเคอ่ะเดี๋ยวยืนขึ้นเลยฮะย้ำกันอีกครั้งนะ